สวัสดีครับเพื่อนๆ บทเรียนที่ แปด กับการใช้งาน Mac os สำหรับมือใหม่หัดใช้ Mac ในบทเรียนนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งรูปแบบตัวอักษร หรือการติดตั้ง Font บน Mac os ว่ามีวิธีการทำอย่างไร ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งตัวอักษรหรือ Font ได้นั้น เราจะต้องเตรียมรูปแบบตัวอักษรหรือ Font ก่อนนะครับ โดยดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ หรือซื้อลิขสิทธิ์ Font ให้เรียบร้อย ซึ่งในคลิปตัวอย่างนี้ผมจะทำการดาวน์โหลด Font จากเว็บไซต์ที่เปิดให้ดาวน์โหลดฟรี จะมีอยู่ สอง เว็บไซต์ ผมจะเลือกดาวน์โหลดจากเว็บ font ดอท คอม วิธีการดาวน์โหลดให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ในช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า Font เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ชื่อเว็บก็จะแสดงขึ้น ชื่อว่า font ดอท คอม ให้คลิกเข้าไป จากนั้นเลือกรูปแบบ Font ที่ต้องการ ผมจะลองเลือกเป็น Font ตะมุตะมินะครับ คลิกเข้าไป เราสามารถดูตัวอย่างของ Font และรายละเอียดเกี่ยวกับ Font Font รูปแบบนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้เชิงพาณิชย์ และใช้เวอร์ชันเต็ม จะมีค่าโปรตามที่แสดงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียส เราไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์ แล้วก็ไม่ต้องการใช้ในเวอร์ชันเต็ม ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ของ Font ที่ดาวน์โหลด เพื่อเป็นการเปิดไฟล์ วิธีการติดตั้งให้ดับเบิลคลิกบน Font ที่มีนามสกุล .otf ซึ่งในคลิปจะมีอยู่ สี่ Font ถ้าเราต้องการติดตั้งทีละ Font ให้ดับเบิลคลิกบน Font นั้นๆ แล้วคลิกคำว่า install Font แต่ถ้าเราต้องการติดตั้งหลายๆ Font ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Font Book คลิกแท็บ All Font จากนั้นทำการคลุมดำ Font ที่ต้องการ แล้วลาก Font มาวางไว้ใน Font Book ได้เลย เสร็จเรียบร้อยกับวิธีการติดตั้ง Font บน Mac os สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ